สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ V s o u t Brother นะครับวันนี้นะฮะผมมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Skullcandy SLYR Pro นั่นเองนะครับตัว top นะครับสำหรับ line gaming ของทาง Skullcandy นะครับตัวนี้นะฮะมีดีอย่างไรเดี๋ยวผม V s o u t Brother จะมาเล่าให้ฟังครับ นี่เลยหูฟังตัวนี้นะครับความแตกต่างระหว่าง Slayer กับ SLYR Pro นะครับตัวก้านของเขานะครับจะเป็นสีใสเห็นไหมครับจะแข็งแรงนะครับแล้วก็จะเบาขึ้นนะครับตัวนี้นะครับถอดสายได้เหมือนเดิม แต่ว่าตัวสายนะครับเป็นสาย USB แล้วก็จะมีสาย 3.5 ให้ด้วยนะครับสามารถที่จะต่อ 3.5 ก็ได้ หรือใช้สาย USB ก็ได้นะครับตัวนี้ USB ครับตัวปลายนะครับจะเป็น USB A นะครับไม่ถอดได้เช่นเดียวกันเป็นบูมไมค์อย่างดีเลย แล้วก็ปิดเปิดได้ ตัวนี้นะครับข้อเด่นของเขาเลยนะครับเขาจะมีโปรแกรมครับก็คือ Skull HQ นั่นเองครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับ EQ ได้นะครับแล้วก็มีระบบนะครับ Enhanced Sound Perception ด้วยนะครับปรับมิติปรับอะไรได้เลยนะครับจะ mix จะแชทผ่าน Discord จะอะไร ตัวนี้รองรับหมดเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ครับราคาเพียงแค่ 5,990 บาทเท่านั้นนะครับมี 3 สีเช่นเดียวกันครับเหมือนกับตัว Slayer ธรรมดานะครับ SLYR Pro นะครับอยากจะบอกว่าเสียงดีกว่าเดิมนะครับมิตินะครับเสียงเปิดกว้างเลยนะครับจะไม่ใช่ Skullcandy ที่คุณเคยได้ฟังแน่นอน เสียงจะชัดยิ่งกว่าตัว Slayer ปกติด้วยนะครับลองมาฟังดูได้เทียบเลยนะครับ Test AB เห็นความต่างแน่นอนนะครับสวมใส่สบายอย่างที่ผมบอกผมถอดสายให้ดูก่อนแล้วผมใส่ให้ดูนะครับเวลาใส่นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับมันจะค่อนข้างกระชับนะครับแล้วก็ใส่สบายนะครับไม่หนักหัวนะฮะตัวนี้ไม่หนักหัวเลยนะครับผมบอกเลยว่าเล่นเกมนะครับ2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้สบายๆนะครับไม่ต้องแบบรู้สึกแบบล้าคอหรือแบบอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่มีนะครับผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันครบครันจริงๆนะครับแล้วก็คุณภาพค่อนข้างเกินราคาอย่างที่ผมบอกไปนะครับโอเค แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับก็สามารถสั่งได้ที่ www.soundproofbrosaudio.com นะครับ Lazada นะครับ Shopee นะครับ NOCNOC TikTok Shop นะครับ Soundproof Bros Line @ นะครับ @soundproofbros IG Fanpage นะครับสามารถ inbox มาได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ